สวัสดีครับ พบกัน ยามเย็นๆนะครับ ตอนนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คือผมเอาเครื่องสูบน้ำมา สูบน้ำแบบ ระบบเปิดเนาะ วันนี้นะครับก็จะ มาถ่ายคลิป การสูบน้ำ ด้วยปั๊มหอยโข่งแบบระบบปิดนะครับ คือ ระบบปิด ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ต่อท่อ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ระบบปิดแบบนี้ สูบแบบปิด ปิดปากบ่อนะครับ คือ ใช้ ผนังท่อเป็นท่อดูดเลยนะครับ ต่อออกมานะครับ แล้วก็เอาสายดูดต่อเข้าปั๊มเลย การสูบน้ำบาดาลแบบนี้นะครับ ก็ จะทำให้ เราสูบได้เต็มประสิทธิภาพ ของบ่อบาดาลนะครับ คือบ่อบาดาลนี้ผลิตน้ำได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะรู้เลย ว่าน้ำเยอะน้ำมากแค่ไหนนะครับ ก็ บ่อนี้นะครับ บ่อ4 นิ้ว เจาะลงไปอยู่ที่ประมาณ32 เมตรนะครับ32 เมตรนะครับ แล้วนี่ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ก็จะได้เยอะกว่าวันนั้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงครับ วันนั้นเราเอาท่อไอ้เนี้ยท่ออ่อนเนาะหย่อนลงไปในบ่อนี่นะครับ ระดับความลึก4 เมตรเนาะ แล้วก็วันนี้ ทำเป็นระบบปิด สูบน้ำได้นะครับ มันก็ได้แค่นี้นะครับ ประมาณ เยอะกว่าวันนั้นนิดนึงประมาณสัก9 คิว 8-9 คิวนะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่ ซึ่งระดับน้ำแค่นี้นะครับ ถ้าเราใช้เครื่องสูบน้ำแบบนี้เนาะ ถือว่ายังไม่คุ้มค่านะครับเพราะปริมาณน้ำได้น้อยมาก ถ้า ในกรณีนี้บ่อ32 เมตรให้น้ำแค่นี้นะครับ ถ้าอยากได้น้ำเยอะกว่านี้ก็ ต้องเจาะลงไปอีกนะครับก็ยังมีลุ้นนะครับ มันรับประกันไม่ได้ว่าจะได้น้ำเยอะขึ้นนะครับแต่ว่ามีลุ้น ว่าจะได้น้ำเยอะขึ้นนะครับ ถ้ายัง ใครเจาะบาดาลจะลง submerse จะลง ปั๊มอะไรอย่างนี้เนาะแล้วน้ำมันตื้นเกิน ตื้นกว่า4 เมตรนะครับประมาณ4 เมตรอะคิดไปประมาณ4 เมตร5 เมตรก็ได้ ถ้าอยากรู้ว่าน้ำมันเยอะแค่ไหนนะ ในบ่อบาดาลก่อนที่เราจะเลือก submerse มาลงนะครับ เราเอาเครื่องสูบน้ำนี้ก่อนลงสูบดูก่อนก็ได้ถ้าน้ำ ไม่ลึกเกิน4 เมตรนะครับ ถ้า4 ถึง 8 เมตรมันก็ยังพอแต่ สูบได้อยู่นะครับ แต่ก็อาจจะ ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้รู้คร่าวๆอยู่ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ ต่อให้ผมเร่งเครื่อง มากกว่านี้นะครับ น้ำมันก็จะออกแค่นี้นะครับ คือมันเต็มประสิทธิภาพของบ่อบาดาล บ่อนี้แล้ว ผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ปริมาณน้ำที่ได้นี่จะไม่แตกต่างมากนะครับ จะได้ประมาณนี้แหละ แค่นี้นะครับ นะครับ คือถ้าเราเร่งเครื่องไปมันก็จะดูดลมนะครับ มันอาจจะมีรอยรั่วนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ผนังบ่อบาดาลนี่ บ่อนี้นี่ใส่ผนังบ่อ2ท่อนนะครับ แล้วก็ระหว่างท่อ กันพังนี่เราบ่อนี้ไม่ได้ใส่กาวด้วยนะครับ ก็อาจจะมีลมจากตรงนั้นด้วยก็ได้ หรืออาจจะพวกบรรดารอยตรงรอยต่ออะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีรอยรั่วด้วยก็ได้ มันก็เลยมีลมออกมาด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าการเอาเครื่องสูบน้ำ มาเทสบ่อบาดาลแบบนี้ก่อนนะครับ ก็เราก็มีโอกาสได้รู้ปริมาณน้ำก่อนที่ เราจะลง submerse เนาะจะลงปั๊มใหญ่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับ พื้นที่ที่ว่า น้ำมันตื้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีอะไรมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ